ในคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปตามหาสิ่งมหัศจรรย์โบราณกลางทะเลทรายครับ
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนอยู่ที่นี่ทุกคนเป็นพันๆปีที่แล้วทุกคน
ผมต้องเดินฝ่าหุบเขาที่ไม่มีแสงไฟในประเทศอาหรับกลางทะเลทราย ผมจะเจอสิ่งมหัศจรรย์โบราณนี้ไหมและมันจะอันตรายมากหรือเปล่าเราไปลุยด้วยกันครับ
โอ้ทุกคนดูดิ
วันนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เมืองลับสุดยอดนะฮะ Petra ครับทุกคน
เย
นะ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ระหว่างทางใกล้ถึง
้
Petra แล้วฮะแต่ผมอยากจะให้ดูนี่ทุกคนดูมันวิวแปลกๆแต่ว่ามันสวยมากทุกคนนี่มีกังหันลมเลยที่นี่สวยปะตรงเนี้ยแทบจะไม่มีรถเลยทุกคน ผมหวังว่าทุกคนจะชอบนะฮะเขาบอกว่า Petra เนี่ยเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกต่างๆทุกคนจะเป็นเมืองโบราณที่เขาทำกันสมัยนู้นนะทุกคนแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปทุกคนเดี๋ยวเราขับรถก่อนทุกคนดูสวยมาก ทุกคนฮะผมขับมาเมื่อกี้แป๊บหนึ่งใช่ไหมฮะเขาบอกว่าตรงเนี้ยเป็นจุดชมวิวที่สวยอันดับ3ของโลกผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะแต่ผมจะให้ดูนี่เฮ้ยสวยจริงว่ะทุกคนเห็นไหม โคตรสวยเลย วิวคือดีมากทุกคนแล้วก็อากาศมันเย็นๆลมสบายๆหนาวนะสวยไหม
สวย
คือวิวแบบอลังมากทุกคนฮะทุกคนครับตอนนี้นะฮะมาถึงที่โรงแรมแล้วนะฮะทุกคนโรงแรมอยู่กลางเขาเลยทุกคน นี่ทุกคนถึงห้องแล้ว โอ้ นี่ทุกคนดูห้องน้ำ นี่ห้องนะฮะที่นี่นะครับมันจะใกล้กับ Petra นะครับทุกคนเขาบอกว่า Petra อยู่ข้างล่าง นี่ โอ้ โคตรเย็น พื้นเย็นมากทุกคนมันเป็นโรงแรมอยู่กลางเขาอะทุกคนตอนขับรถมาไม่ก็เสียวเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะมีโรงแรมจริงหรือเปล่าเพราะตอนมาเนี่ยไม่มีวี่แววว่าจะมีโรงแรมเลยทุกคนแต่ว่าโรงแรมดีมากทุกคนแต่ว่าผมเพิ่งไปเช็คราคาที่นี่คืนหนึ่งตกอยู่ประมาณ 5,000 บาทแพงมากสำหรับผมมันคือแพงมากมันจะมีแพงกว่านี้อีกทุกคน10,000 กว่าบาทก็มีแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่นะฮะทุกคนผมจะบอกว่าคืนนี้เขาบอกว่ามี Special Show นะฮะทุกคน Special Show ก็จะเป็นโชว์พิเศษที่ Petra นะครับทุกคนที่เมือง Petra เลยแต่ว่าจะเป็นตอนกลางคืนนะฮะทุกคนก็จะมีการโชว์อะไรของเขาแบบสมัยโบราณผมซื้อ ticket แล้วเดี๋ยวคืนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ Petra ตอนกลางคืนนะฮะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเข้าไปตอนกลางคืนเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงครับทุกคนไป ตอนนี้นะครับทุกคน1 ทุ่มนะฮะทุกคนอากาศคือเย็นเลยก่อนที่เราจะไป Petra ตอนกลางคืนนะฮะทุกคนคือจะบอกว่าการไป Petra เนี่ยคนส่วนใหญ่เขาจะไปตอนกลางวันกันนะดาไม่มีใครไปนะตอนกลางคืนนะผมรู้สึกว่ามันพิเศษมากผมก็เลยลองซื้อดูเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนบรรยากาศโรงแรมคือแบบดีนะแล้วก็เงียบด้วยแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยช่วงนี้โควิดไง นี่ทุกคน นี่มีบ่อน้ำด้วยทุกคน พาไปดูบ่อน้ำ บ่อน้ำตัน นี่ดูแคมป์สไตล์อาหรับทุกคนเป็นห้องอาหารของทางโรงแรมนะฮะ
สั่งข้าวสักจานก็พอแล้ว
ทำไม
เดี๋ยวแพง
<laughs> ก็ได้หิวโมโหหิวโอ้โหอย่างเท่ลองนั่งก่อไฟอยากได้บรรยากาศแบบนี้มานานแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> ทำไม
สำลัก
สำลักอะไร
ขวัญ
ไอ้ยะไอ้ยะ เนี่ยคนโฟมคนเห่อหนาวไอ้ยะ นี่มาแล้ว นี่ อาสั่งอะไร
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้แหม อันนี้คืออยากกินข้าวแต่ไม่มีข้าวให้กินนะทุกคน โอ้แซนด์วิช ทุกคนเดี๋ยวเรากินก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะรีบไปที่นู่นกันนะฮะทุกคน นี่ของผมน่ากินนะทุกคนแซนด์วิช เป็นไงอร่อยไหม
จืด
จืด <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปที่ Petra กันทุกคนนี่เราจะได้ไปที่ Petra กันแล้วนะฮะทุกคนตอนกลางคืนทุกคนโคตร exclusive นี่มีแท็กซี่มารับด้วย ไปครับเชิญครับ นะ นี่ทุกคนนักท่องเที่ยวเยอะมากนะฮะทุกคนดู เนี่ยเขาเริ่มเข้ากันไปแล้วทุกคนเห็นปะส่วนมากไม่มีใครใส่หน้ากากเลยอะนะ
เราใส่แล้ว
เราใส่แล้วกันนะ <laughs> คนเยอะน่าแต่ผมอยากจะบอกนะฮะเท่าที่ผมจำความได้คือผมไม่เคยเห็นคนมารีวิว Petra ตอนกลางคืนอ่ะ นี่น่าจะเป็นคนไทยคนแรกที่รีวิว Petra ตอนกลางคืนนะฮะทุกคน
เวอร์
เหรอเวอร์ ผมพูดไปงั้นแหละ
<laughs>
<laughs> โอ้โห คนโคตรแน่นเลยนะฮะทุกคนเมื่อก่อนคือตอนที่ดินเข้า Petra ดินเดินประมาณชั่วโมงหนึ่งอะกว่าจะถึงอะ
ดินขาเล็กหรือเปล่า
เมื่อก่อนนะ
ตัวเล็ก
แต่ว่าตอนเนี้ยมันมีเป็นประตูมีเป็นอะไรด้วยอ่ะซึ่งเมื่อก่อนผมจำความได้นะ10 ปีที่แล้วมันไม่มีอย่างเงี้ยมันดูดีขึ้นอ่ะ Thank you เข้ามาแล้วทุกคน
ตื่นเต้น
ตั๋วคนหนึ่งนะอยู่ที่17
ตื่นเต้น
เหรียญนะฮะทุกคนการมาเขาเรียกว่าอะไรการมาไนท์2คนก็34ดินบอกแล้วนะดา
ว่า
ว่าเราต้องเดินเห็นไหมทุกคนดูโอ้ทุกคนมันมีเป็นแบบ candle ทุกคนมันมีแบบเทียนด้วยทุกคนดูบรรยากาศทุกคนบรรยากาศเมืองนี่คือสวยนะทุกคนไม่คิดว่าจอร์แดนมีอย่างเงี้ยทุกคนดูนักท่องเที่ยวเดี๋ยวทุกคนนี่นะฮะทุกคนเราเดินมานะ มีเทียนตลอดทางแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบนะอธิบายดิเป็นพิธีกร
เป็นบรรยากาศแบบภูเขาภูเขา
ภูเขาแบบโบราณโบราณทุกคนดูไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนอยู่ที่นี่ทุกคนเป็นพันพันปีที่แล้วทุกคนมีเป็นปราสาทแล้วทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่ นี่ดูดิ เห็นว่าในกล้องเห็นว่า
เห็นนิดนึง
ของจริงมันมืดนะทุกคนนี่ทุกคนเราเข้ามาประตูแรกของ Petra ในเมืองสมัยก่อนนะทุกคนคือตรงนั้น ไม่น่าเชื่อว่าคนสมัยก่อนเขาจะสร้างได้นะฮะทุกคน
เห็นเราต้องเข้าไปอีกมัน
เรามีมันมีอีกหลายประตูเลยทุกคนแต่ว่าผมให้ดูเฉยๆผมตื่นเต้น ผมจะบอกว่าเราเดินมาสักพักแล้วนะฮะทุกคนน่าจะใกล้ถึงแล้วมั้งแต่ทุกคนดูนี่ทุกคน
สวยมาก นี่คือมันมืดมากนะฮะทุกคนผมปรับกล้องให้มันสว่างนี่คือถ่ายยากมากเลยนะฮะ
ผมจะบอกว่าตอนเนี้ยมันลึกลับแล้วก็มันดูแบบเหมือนในซาฟารีเวิลด์นะ
เหมือนมาล่าท้า
เหมือนมาล่าท้าผีสักอย่างทุกคนดูอู้ น้อยเต็มเลยทุกคนสวยมากทุกคน สวยมากทุกคนดู สวยจริงๆเห็นป่ะถ้าตอนกลางวันมันจะเดินง่ายนะคนปกติมาตอนกลางวัน
สารหลายไหม ใช่มันจะเห็นทาง
นี่เราเป็นคนไทยคนแรกที่รีวิวเลยนะทุกคนนะเราเป็นคนไทยคนแรกไหม
คนแรก
คนแรกเลย
คนแรกหลังจากโควิด
นี่ฮะทุกคนผมอยากให้ทุกคนดู ถึงแม้มันจะมืดแต่ผมจะพยายามถ่ายนะดูความอลังดิแล้วก็ท้องฟ้าแบบสว่างมากทุกคนดูข้างหลังเห็นปะ เอาดาหายทุกคนเนี่ยดาเดินอยู่เห็นปะ ตอนนี้คือของจริงมันมืดมากนะฮะทุกคนดาหาผมอยู่ <laughs> ดาดินะ คือของจริงมันมืดนะฮะทุกคนมืดแบบมืดอ่ะเดี๋ยวผมจะมืดให้ดูนะไอเนี่ยมันปรับสว่างแบบสว่างมากตอนนี้ ISO ผม 400,000 อ่ะ สมัยก่อนเท่าที่ผมจำความได้นะตอนที่ผมมานะผมจำไม่ผิดนะทุกคน ตรงเนี้ยข้างๆเนี่ยมันก็จะเป็นทางเข้าเพื่อการค้าของเขาส่วนร่องเนี่ยมันจะเป็นร่องเนี่ยเห็นดาส่องเลยร่องเนี่ยก็จะเป็นร่องที่จะมีน้ำไหลเพื่อจะเป็นน้ำประปาของเขาอ่ะทุกคนคือตั้งแต่ตรงนู้นทุกคนเห็นปะมันจะเป็นร่องตลอดทางเลย ไปถึงตรงนี้เห็นนะ
ได้ ใกล้ถึงแล้ว
จะหลับแล้ว
พร้อม จะหลับแล้ว
ตอนนี้นะครับทุกคนใช้เวลาประมาณ40นาทีเราถึงแล้วนะครับทุกคนผมให้ดูพร้อมกันครับทุกคน3 2 1โอ้ทุกคนดูดิ เฮ้ยทุกคน เห็นไหมทุกคน นี่เป็น Petra ของจริงแต่เป็นตอนกลางคืนนะทุกคน แล้วก็ข้างล่างเขาจะติดพวกเทียนอะเต็มไปหมดเลย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะฮะทุกคน เขาบอกว่าเขาจะมีการแสดงตรงนี้นะฮะทุกคน นี่เป็นประตูหลักเลยนะที่ทุกคนเห็นในรูปอะคือที่นี่เลย สวยมาก เฮ้ยกลางคืนโคตรอลังอะทุกคน ของจริงคือใหญ่มากนะทุกคน ถ้ากลางวันไม่รู้แบบไหนกลางวันคือจะสวยกว่านี้อีกทุกคนแต่ว่ากลางคืน ผมว่ากลางคืนสวยกว่าดูดิ โคตรอลังอะทุกคนทุกคนดูนะมันไม่น่าเชื่อว่ามนุษย์สมัยก่อนทำอะ คือมันใหญ่มากๆนะทุกคนคือถ้าผมยืนอะอยู่แค่ปลายของเสาอะ แต่ผมไปไม่ได้ตอนนี้เขากำลังจะดูการแสดงนะทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู น่าจะเป็นต้นแบบของบ้านหลายๆหลังสมัยนี้ที่เขาทำเป็นแบบอลังอลังอะทุกคนดูดิ สวยมาก เอาจริงนะผมยัง ไม่เบื่อที่จะถ่ายไอ้เนี่ย นี่เป็นประตูแรกนะฮะทุกคนด้านหลังภูเขาเนี่ยก็จะมีอีกประมาณเป็น10ประตูเลยทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดนะเยอะมาก ที่แบบที่เขามาถ่าย Transformer อะไรพวกเนี้ยนะ คือที่นี่หมดเลยนะทุกคนผมพูดดังไม่ได้นะทุกคน นี่ทุกคนเขาจะเริ่มแล้วฮะมีการส่องไฟด้วยทุกคนดู ชัดๆทุกคน สวยนะ
ทุกคนลองคิดดูดิ ด้านบนนะมันสูงมากนะ เขาขึ้นไปแกะสลักได้ยังไงทุกคน เห็นไหม
แกะเหมือนด้วย
ไอ้นี่แล้วแกะแบบเป๊ะมากอ่ะทุกคนดูไอ้นี่คือ หน้าผาภูเขานะทุกคนแล้วเขาเจาะเห็นปะ เขาเจาะแล้วกลายเป็นแกะสลักอย่างเงี้ยเมื่อเป็นพันพันปีที่แล้วอ่ะ โอเคตอนนี้นะครับทุกคนผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ การแสดงจบแล้วนะครับทุกคนถามว่าการแสดงคืออะไรนะดา ถามว่าการแสดงคืออะไรการแสดงก็คือการเปิดไฟอย่างนี้หลายๆสีแล้วก็เปิดเพลง แล้วก็สุดท้ายก็จะมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งมาพูด แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเรา ถ้าใครอยากจะมานะฮะผมก็อยากจะบอกว่า ถ้าจะมาดูการแสดงที่แรกผมก็จะว่าจะมีการแสดงแบบ แบบสู้กันสมัยโรมันอะไรเงี้ยทุกคนแต่มันไม่มีถ้าใครจะมาอยากจะได้ feel แบบเงียบๆอากาศเย็นๆแล้วก็ดู Petra แบบสวยๆอย่างเงี้ยทุกคนก็มาได้สมมติว่ามาจะดูการแสดงหรือว่าจะมีอะไรมากกว่านี้มันไม่มีอะไรแล้วทุกคน
ถ้าไม่อยากเสียตังค์ก็มาตอนกลางวัน
ถ้าไม่อยากเสียตังค์มากก็มาตอนกลางวันก็ได้แต่ว่าสำหรับผมนะผมชอบนะเที่ยวเงียบๆอย่างเงี้ยแล้วก็ดู Petra ไปทุกคนคืนนี้นอนก่อนผมกลับห้องก่อนไปทุกคนบ๊ายบาย
โอ้เดินมาเป็นกิโลกิโล
<laughs> อย่าบ่นอย่าบ่นบ๊ายบายทุกคน
ได้เช่าไฟแล้วหนึ่ง ได้เช่า
ตอนนี้ คนชอบไฟผมมากนะครับทุกคน10 บาท10 บาทส่องไฟให้ฟรีไปทุกคนพรุ่งนี้เจอกันที่ Petra สวยมากดู
อืม